ค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลอีกแล้วนะคะอ่ะ วันนี้จะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายที่มีในงานอาราไบท์นะคะ ที่บางครั้งในการที่เราจะหางาน เราก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะอ่าเอเจนซี่ก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่าจะมีค่านั่นค่านี่ บางเอเจนซี่เขาก็แจ้งนะ มันไม่ใช่ว่าจะไม่แจ้งทั้งหมด อ่าหนึ่ง คือค่าก๊าซ หุงต้มของเกาหลี คือเราสมมุติว่าเราอยู่กันสิบคน เราก็ต้องแชร์กันนะคะสิบคน นะคะ ค่าก๊าซพื้นอุ่น อันนี้ก็ต้องแชร์กันนะคะ สองแล้วนะหนึ่งคือก๊าซหุงต้มสองคือก๊าซสำหรับทำ พื้นพื้นอุ่นอะแต่บางที่ก็จะใช้น้ำมันนะคะ แต่ยังไงก็ต้องหารกันเนาะอ่ะแล้วก็สาม อาหารการกิน ที่เป็นกับข้าว อืม ที่อื่นน่ะสาไม่รู้นะว่าตกลงกันอะไรยังไง แต่ที่สาอยู่อ่ะ ก็คือเอาตามใจพี่เขาที่อยู่ก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ แล้วก็คือว่าซื้อมาแล้วก็หารกันว่าคนละกี่แสนวอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองมาก เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้ ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตอนเรายังไปเกาหลีใหม่ๆ มันก็ยังแบบ เอ่อ ร่างกายเราปรับสภาพกับอากาศไม่ได้ นะคะ ก็จะทำให้เรากินอาหารได้น้อย แต่ว่าเงินเราต้องออกเท่าคนอื่น และบางครั้งคนอื่นก็กินเยอะกว่าเราใช่ไหมคะ อ่า มันก็จะไม่ไม่ ก็คือเราอ่ะมันจะไม่โอเคตรงนี้นะ มันจะไม่ค่อยสมดุล แต่ใครที่กินเยอะอยู่แล้วกินได้กินเก่งก็คือโอเคละค่ะนะ แล้วก็อีก เอ่อ อันนึงก็คือ พัดลม อ่ะ เกาหลีหนาวต้องใช้พัดลมด้วยเหรอ อะไรเงี้ยค่ะ ใช้นะคะ ใช้พัดลมร้อน พัดลมของเกาหลีจะไม่เหมือนบ้านเราก็คือมันจะเป็นฮีตเตอร์อะค่ะ เออ บางคนก็ซื้อฮีตเตอร์เลย หรือบางคนก็ซื้อพัดลมตัวหนึ่งที่ใช้ได้ทั้งหน้าร้อน ใช้ได้ทั้งหน้าหนาวนะคะ คือหน้าร้อนก็สามารถปรับให้เป็นพัดลมปกติได้ แล้วก็พอหน้าหนาวก็เปิดให้เป็นฮีตเตอร์ได้นะคะ ก็คือมันก็มีหลากหลายอะเนาะ แล้วก็ บางที่อาจจะมีค่าเช่าบ้าน ด้วยนะคะ ค่าไฟด้วย แต่ที่สายอยู่ก็คือดีอย่างหนึ่งคือค่าบ้านไม่ได้ออก เถ้าแก่เช่าให้อยู่ อืม ซามูนิมเช่าให้อยู่นะคะ เราก็ออกไอ้ค่าก๊าซ ค่าน้ำมันพื้นอุ่น ค่ากับข้าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนส่วนตัวเรากับแฟนน่ะไม่ได้กิน อ่า เหล้าหรือว่ากินเบียร์อะไรมากมายอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือไปก็ซื้อมาแบบขวดใหญ่ๆ คือเกาหลีเขาจะเป็นขวดใหญ่ๆเลยใช่ไหม เออ มาแล้วก็คือจบ แต่ส่วนมากพี่ๆเขาในบ้านก็คือเขาจะกินเยอะอะค่ะ กินแบบหลายๆลังอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเราอยู่ด้วยกันก็คือแบบฆ่าหมูตัวนึงใช่ไหม ก็ออกกันคนละ ห้าหมื่น วอน ห้าหมื่น วอน เราสองคนผัวเมียก็แสนวอนแล้วนะทุกคน ก็เลย อืม มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ มันไม่ใช่สิ่งแบบ มันอยู่หลายคน มันมีความวุ่นวาย มัน คือมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเราอะนะคะทุกคน ก็เลยว่า อืม ย้ายงานดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้กินเยอะหรือว่าสิ้นเปลืองอะไรขนาดนั้น เพราะว่าคนที่เขากินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องมีกับแกล้ม ซึ่งกับแกล้มนั้นก็เป็นเงินที่เราออกเป็นค่ากับข้าวนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปอยากคิดเล็กคิดน้อยหรอก แต่ตอนนั้นเราไปใหม่ๆงานมันน้อยนะคะทุกคน เออ งานมันน้อยเราก็ต้องแบบประหยัด ประหยัด เพราะเราไม่รู้เลยว่างานน่ะจะเข้ามาเยอะแค่ไหน แล้วก็ตอนนั้นยังเป็นช่วงหนาวต้นๆ หนาวของต้นๆปีที่สาไปก็คือวันที่ สิบเก้า สิบเก้า นี้ยังนอนอยู่บ้านโอป้าอยู่ แล้วก็วันที่ยี่สิบ ประมาณวัน ประมาณวันที่ หนึ่งหรือสองของเดือนใหม่อะค่ะ นั่นคือสายย้ายงานเลยนะ ย้ายไปอยู่ที่หนึ่งละ ก็สำหรับสานะ ก็คือใครที่ไปเป็นคู่ผัวเมียแบบเราแบบ แบบ แบบสานะ เอ่อ ถามว่าอยู่ได้มันก็อยู่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าคนชอบเพื่อนเยอะๆ เพื่อนฝูงเยอะๆ อ่า บางคนอาจจะเป็นคนขี้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปอยู่ได้นะคะ อาราไบ ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ขาดเพื่อนไม่ได้ แต่สำหรับเราที่เป็นช่วงวัยของครอบครัวอยากอยู่กับครอบครัว อ่า ก็ไม่ค่อยสะดวก ก็ไม่ค่อยดี ไม่ใช่ว่าสะดวกเรื่องการหลับนอนอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะทุกคน แต่ว่ามันมีหลายๆปัจจัยอะทุกคน ก็คือเหมือนเราทำงานเหนื่อยๆมาแล้วเขานั่งกินเหล้าโหวกเวกเสียงดังกันใช่ไหม แล้วเราอยากนอน ร่างกายเราอยากนอน เขาก็เสียงดัง มันก็ไม่ได้นอนดี มันก็นอนไม่สนิทนะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนอะไรที่บางทีพี่เขาชวนกินน่ะ เราก็เกรงใจ เรามีความเกรงใจ เพราะเราเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าไปย้ายอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่กินเราก็รู้สึกแบบ อืม พี่เขาจะคิดอะไรหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะเสียน้ำใจที่ เอ่อ เขาชวนเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมีความแบบ คือเหมือนเรามีความส่วนตัวในตัว คือเป็นคนชอบอยู่ อยู่คนเดียว ไม่ชอบอยู่กับใครมากมาย ไม่ชอบคนวุ่นวาย ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มเริ่มมีการ อ่า หางานจากเอเจนซี่ สองสาม คนเนี่ยแหละค่ะ เราก็มาเปรียบเทียบงานดูว่าไลฟ์สไตล์ของเรา เราชอบแบบไหน แต่ตอนนั้นก็คือเงินมีติดตัวอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทไทยนะคะ ก็คือสาแลกไป สองหมื่นห้าพัน ดอลกับ สองหมื่นห้าพัน วอน คือแลกไปทั้งเงินดอลลาร์แล้วก็เงินวอน แต่สาก็คือหนึ่งเราพอได้ยินมาว่าเสี่ยงมั่งอะไรบ้างหลายๆอย่างนะคะ ก็คือ ก็ลองคุยกับเอเจนซี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งได้ว่าหนูไม่มีค่ารถนะพี่หนูไม่มีค่างานหนูขอไปก่อนได้ไหมเงินเดือนออกพี่ก็คุยกับเท่าแก่เลยให้เท่าแก่หักให้พี่ สรุปก็มาได้พี่คนนี้นะคะคือคุยอยู่สามคนคือพี่คนนี้ยินยอมอ่ะโอเคถ้าพี่เขายินยอมพี่เขาคงไม่หลอกเราหรอกเราก็คิดแบบนี้ใช่ไหมทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆอะค่ะคือพี่เขาก็ไม่ได้หลอกนะ เพราะว่าตอนนั้นอะเราอยู่บนความเสี่ยงนะถ้าเราเอาเงินก้อนนี้มาจ่ายค่างานปุ๊บ ถ้างานข้างหน้าเราไม่มีจริงเราจะทำยังไงใช่ไหมคะทุกคน นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่ง ที่ มันต้อง คือเราทุกคนต้องมีเอ่อไหวพริบในการที่จะเอาตัวรอดในเกาหลีเพราะถ้าเราไม่มีเงินเราจะเหมือนหมาตัวหนึ่งเราไม่สามารถไปไหนได้เลยนะคะทุกคนมันไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคน ที่นั่นน่ะ แล้วก็ อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ งานอาราไบท์พอเป็นหน้าหนาวสมมุติเราอยู่บ้านหลังนั้นสิบห้าคน ใช่ไหมคะ พอหน้าหนาวมา งานมันจะไม่ได้ไปทั้งสิบห้าแล้วนะคะเอออันนี้อยากพูดให้ฟัง มันเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วทุกคนต้องทำใจเลยนะ เราเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนพี่ๆเขาที่เป็นคนเก่าอ่ะ เขาจะป้อนงานให้คนของเขาก่อน นะคะ ส่วนเรา ถ้าเจอพี่ที่ดีในนั้นเขาก็จะป้อนงานให้เรามั่งแต่ของสายังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสาไปแฟนสาไม่ได้ไป แต่ถ้าสมมุติว่า แฟนสาไปคือสาไม่ได้ไปก็คืออย่างน้อยยังได้ทำคนละหนึ่งหนึ่งคนอยู่นะคะ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าคือมันก็ไม่พอไงค่าใช้จ่ายเรามันเยอะเยอะกว่า อ่า ที่รายรับเรานะคะ เพราะว่ามันต้องจ่ายเงินก้อนเหมือนค่าน้ำมันพื้นอุ่นก็แพงนะทุกคนแบบเป็นแสนกว่าวอนแสนสองแสนสามอ่ะหารกันแล้ว แล้วค่าหมูค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ากับข้าวคือคนมันเยอะมันมันมันหลากหลายเนาะมัน มันก็พูดยากอะค่ะ เพราะฉะนั้นเออ เรื่องงานก็เหมือนกันอาจจะมีการคอมเมนต์กันได้นะคะเออ ก็คือ <laughs> ลูกสาวอยากออกด้วย ก็คือแบบ มันต้องทำใจจริงๆอะนะเรื่องแบบนี้คือมันก็พูดยากอะค่ะ ทำไมนี่น้องกางเกงเปียกอีกแล้วลูก ก็คือ ถ้าดีที่แฟนเราเป็นคนที่แบบไม่ไม่ได้เรื่องมากอะไรกับใครมากอะนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเขาเข้ากับเพื่อนเขาได้เหมือนเราก็เหมือนกัน แต่สามีปัญ อย่าอย่าเรียกว่าปัญหาเรียกว่าความไม่สบายใจ ซะดีกว่านะคะ แต่เดี๋ยวจะมาอัดให้ฟังคลิปอ่าคลิปหน้าจะมาบอกให้ฟังว่าความไม่สบายใจนั้นที่เป็นเหตุผลปัจจัยหนึ่งนะคะจากเรื่องงานไม่มีแล้วก็คือเหตุอ่าปัจจัยนี้นะคะที่ได้อ่ารีบเร่งแล้วก็ไป มันเป็นความไม่สบายใจกันค่อนข้างสูงนะคะ เอ่อ ถ้าทุกคนฟังสาว่าทุกคนคงจะตลกนะคะ ทุกคนคงจะตลก <laughs> เพราะสาก็ยัง อ่า สาไม่ได้ซีเรียสกับพี่เขานะ แต่ว่าก็คือพอย้ายมาแล้วก็ยังตลก เออนะ แล้วพอสาชวนพี่คนที่อยู่อาราไบด้วยกันที่บอกว่าแม่โอ๋อะค่ะ มาอยู่ด้วยกัน เขาก็ยังพูดนะว่าเออพอสามาเขาก็ยังพูดให้ฟังว่าเขาอะคิดแบบนั้นนะ เอออะไรแบบนี้ เออเราบอกว่าเรารู้แล้วล่ะ ว่าเขาคิดว่าเราอะแบบเขากลัวแฟนเขาอะมาชอบเราหรืออะไรประมาณนี้ ทั้งที่เราก็พาสามีเราไปนะคะ เออ มันก็ตลกดีนานาจิตตังของมนุษย์เนาะทุกคนคิดได้หมดละค่ะ สาก็เลยแบบ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกับ กับพี่เขานะ แต่ว่าเอา เอาด้วยความสบายใจดีกว่า เพราะเวลาทำงานเขาก็จะพูดกระแทกกันตลอดเวลา ซึ่งสามีเราดีกว่าสามีเขาเยอะ เราก็ไม่รู้จะทิ้งสามีเราไปทิ้ง เราไปหาเงินเราไม่ได้ไปหาผัวใหม่นะคะทุกคน เออ เราก็ไม่รู้จะทิ้งสามีเราไปเพื่ออะไร เราไป อ่า ลำบากด้วยกัน ไปตั้งหน้าตั้งตาหาเงินส่งให้ลูกด้วยกันนะคะ ก็ไม่ได้มีความคิดนะตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเขากระแทกบ่อย บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น เพราะว่าเหมือนผัวเขาอะอยู่เกาหลีมานานแล้วใช่ไหม แล้วเขาได้ภาษาเกาหลีไง แล้วเวลาเขาได้งานมาเขาก็มีสิทธิ์เลือกที่จะเอาใครไปมั่ง อ่า พักหลังมาเริ่มจะมีการป้อนงานให้สา แต่พี่เขาอะไม่ได้คิดอะไรกับเรานะทุกคน อันนี้คือสา สามั่นใจแหละ มั่นใจเลย เพราะว่าเขาคิดแค่ว่าเราอะเป็นคนเชียงราย แม่เราอะเป็นคนเชียงรายใช่ไหม เราก็มีเชื้อ ก็คือเขาก็แค่คิดว่า เอ่อ เจอคนบ้านเดียวกัน อ่ะ ก็เลยอยากช่วยเหลือกัน แล้วน้องมันเพิ่งมาใหม่ อ่า มันยังไม่ได้มีค่าอุปโภคบริโภคอะไรขนาดนั้น อ่า ความคิดของพี่เขานะคะ ก็ ก็ ก็แค่นั้นเอง แต่ว่าเมียเขาเป็นแบบประมาณว่า เป็นสาวแก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็ค่อนข้างหึงเพราะว่ามีผัวเด็กเนาะ แต่สาวก็ไม่ได้ไปคิดอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าแค่อยาก ถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้น เราก็อยากจะไป เพราะณจุดๆนั้นอะ ปัจจัยหลักเลยก็คือ อ่า หน้าหนาวมันไม่มีงาน แค่นั้นเองค่ะทุกคน ณ วินาทีนั้นเราอยู่เกาหลี เราไม่เกี่ยงหรอกว่างานหนักงานเบา แต่เราเกี่ยงแค่ที่ว่าขอให้มีงานทำทุกวัน เพราะเราตั้งใจไปหางานหาเงิน ทำงานแล้วก็รีบกลับบ้าน เราคิดแค่นั้นทุกคน ส่วนเรื่องอื่นมันนะ มัน มัน มันพูดยากนะคะ คือเราเองก็ไม่ได้ต่อต้านกับพี่เขา เขาก็เอ็นดูเราใช่ไหม คือแฟนเรา เราก็ไม่ได้ต่อต้านกับเขา เขาก็เอ็นดูเรา เขาก็ป้อนงานให้เรา มันก็แค่เท่านั้นเองแหละค่ะ นะ เหมือนเราทำกับข้าวบางทีทำด้วยกันช่วยกันทำใช่ไหม แต่มันเผอิญมา เขาดันมาถามอีตัวที่เราทำอะ ว่าใครทำเอออร่อย แล้วพออีที่เมียเขาทำอะ เขาบอกว่า อะไรมันเออเบื่อแบบธรรมดาอะไรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับ เออค่อนเออออกทางอิจฉานั่นแหละค่ะเออถ้าพูดตรงๆแต่จริงๆแล้วเราทำรวมกินกันเป็นสิบคนทุกคน แล้วแฟนเขาอะผัวเขาก็ไม่ได้รู้นะตั้งแต่ทีแรกว่าเราเป็นคนทำมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้อืมสาก็เลยอืม ก็เออช่างพี่เขาเถอะเราเราหางานที่มั่นคงแล้วเราไปทำงานดีกว่า แต่ว่าพอสาออกออกมาได้ประมาณปี ปีหนึ่งไหมอะไม่ถึงสามประมาณห้าเดือน ทุกคนก็แตกระแหงกันหมดละค่ะเพราะว่าไม่มีงาน ต่างคนต่างหางานกันแล้ว แล้วทีเนี้ย เขากลายเป็นว่า เลิกกัน เลิกกันโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุจากเรานะอืม เขาก็เลิกกันเนี่ยแหละค่ะ คนเรามันอยู่ด้วยความไม่ไว้ใจกันแล้วแบบมาพานแบบตัวเองเป็นผู้ใหญ่อะทุกคนนึกออกไหมแล้วก็มาพานน้องๆในในในทีมแบบ แค่เรื่องที่ว่าหึงผัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คนในนั้นก็ไม่มีใครอยากอยู่หรอกค่ะ สิบคนเขาก็คิดสิบคนเนาะ หนูหนูไม่ได้ คือสาไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าแบบ มันมีหมดจริงๆวงการนี้คือเกาหลีเป็นอะไรที่ ถ้าใครได้ไปแล้วจะรู้นะคะ นิสาก็มี plan อยู่นะว่าถ้าโควิดหายก็จะเดินทางไปอีก อยู่นะคะก็มีความคิดมีความคิดอยู่ว่าอยากอยากจะไปนะคะ เดี๋ยวสาดูก่อนดูอีกทีนึง ว่าจะอะไรยังไงได้บ้าง เหมือนถ้าเศรษฐกิจที่ไทยไม่ดีขึ้นก็ก็อยากจะไปก็ลองเสี่ยงดูอีกสักครั้งนึงนะคะ เออแต่เออนั่นแหละ อ่ะ มาสรุปกันง่ายๆนะคะคืองานอาราไบบางที่หนึ่งก็ต้องมีค่าบ้าน สองค่าค่าก๊าซหุงต้ม สามค่าพื้นอุ่น สี่ค่าแชร์อาหารกัน เยอะๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ค่าใช้จ่ายในงานอาราไบนะที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ <laughs> ว่าว่าว่ามันต้องมีหรออะไรอย่างเงี้ย เอออ่ะลูกบังละ <laughs> ค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็เอ่อสามารถบอกแล้วเนาะเออว่าต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมั่ง แต่ละที่ก็แตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่แล้วแต่ เอ่อหัวหน้างานของเราแล้วแต่ซามูนิมอ่ะเจ๊ใหญ่ในเกาหลีเจ้าของงานที่เขาหาให้เราแหละ ว่าใครจะเปย์ให้ลูกน้องแค่ไหนนะคะ เขาเขาจะเขาจะอ่าเปย์ให้ให้ให้แค่ไหน เหมือนของสาไม่ได้มีค่าบ้านแต่ว่านั่นแหละก็คือก็ต้องมีค่าพื้นอุ่นมีค่านั่นค่านี่ค่าแก๊สอะไรของตัวของของคนอยู่ร่วมกันนะคะยังไงคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ ต่อใครนะคะ หรือถ้าแวะเข้ามาดูแล้วก็ขอให้แบบมากดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อ่า บางครั้งมันเราไม่ได้มาเจอกันแบบ ในช่วงจังหวะของที่คุณอยากจะรู้ทุกคลิปหรอก แต่อาจจะมีสักคลิปหนึ่งที่สักวันหนึ่งเราอาจจะมาเจอกัน แล้วคุณอยากจะรู้ก็ก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ อ่า ช่องนี้ไม่ได้มีการตัดต่อแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรนะคะ ก็คือ มาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่พี่สู่น้องสู่เพื่อนกันนะคะ ค่ะ วันนี้ยังไงสาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปมันยาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย